สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันหวยออกค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มาฮอดมาถึงแล้วนะคะสำหรับเลขรัฐบาลไทย 1 มิถุนายน 2567 เนาะ 4 โมงแลงเฮาก็จะได้รู้กันแล้วนะคะ ว่าสิหมู่หรือสิจานะคะ <laughs> ในงวดนี้สิได้คืนหรือสิทบไปเก่าเนาะคุณพ่อคุณแม่ ในระหว่างนี้นะคะเซียนส่องกะคิดว่า FC นะคะยังมีคนมาหาแนวทางอยู่นะคะ ยังตัดสินใจไม่ได้ยังพอมีเวลาอยู่นะคะ ก็เลยจะพาคุณพ่อคุณแม่นะคะมาอัปเดตนะคะ อัปเดตแนวทางตัวเลขของหลานรักนำโชคนะคะ หรือว่าน้องนาวาหันละที่จริงว่าจะเฮ็ดลงให้เมื่อคืนนี้นะคะ มันดึกมันดื่นคุณพ่อคุณแม่เทิงเซียนส่องกะดื่มเก๊กฮวยไปหลายนะคะ อาจจะเว้าบ่ค่อยรู้เรื่องตาก็จะปิดนะคะก็เลยพักไว้ก่อนก็เลยมาเว้าใส่เช้าวันหวยออกแล้วกันนะคะ มาอัปเดตเบิ่งกันนะยังเป็นโตเก่าบอสำหรับแนวทางตัวเลขของหลานรักนำโชค น้องนาวาให้โชคนะคะก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางที่เด็ดในคลิปนี้กะฝากคะแนนนะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แน่เนาะกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กำลังใจกันนะคะ กดคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันนะคะตัวเลขในงวดนี้มักโตใดแนวทางของน้องนาวาเป็นตะคืออีกบอนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมานี่ว้ายศูนย์อะไรก็0796นะคะ มาทั้งบนทั้งล่างคุณพ่อคุณแม่จับวินเอาเด้อเพราะฉะนั้นนะคะมือนี้งวดนี้เบิ่งดีๆ ฟังดีๆนะคะเว้าถึงที่จริงแล้วนะคะเซียนส่องได้อัปเดตแนวทางของน้องนาวาไปแล้วรอบนึงนะคะ เดี๋ยวย่านคุณพ่อคุณแม่อาจจะพลาดคลิปนั่นไปนะคะน้องนาวาบอกเซียนส่องนะคะมารอบนึงแล้วนะคะว่า1079ว่าสั่นงวดนี้คุณพ่อคุณแม่เซียนส่องก็เลยเขียนลงในกระดาษแล้วล่ะ1079นะคะ มือว่านนี้นะคะได้ไปหาน้องนาวากะได้ไปสอบถามมาให้ว่า ยังเป็นโตเก่าบอน้องนาวายังเป็นตัวเดิมไหมนะคะน้องนาวาเลยตอบมาว่า อย่าฝ่าวนะคะ ก่อนสิไปเบิง <laughs> อดใจรออีกนิด ขอแจ้งข่าวก่อนคุณพ่อคุณแม่ แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับ FC ที่สนใจในส่วนครีมหน้าใสนะคะ หรือว่าครีมรักษาฝ้านะคะครีมรักษาสิวที่เซียนส่องออกมานำเสนอนี่ละให้เบิ่งก่อนเนาะนี่นะคะ ฝากประชาสัมพันธ์ก็คือนะคะ ผู้ใดอยากจะสั่งนะคะ ให้ติดต่อมาอย่างรวดเร็วนะคะ ถ้าอยากได้ของไวๆเด้อเพราะว่าเซียนส่องจะได้ส่งวันนี้นะคะรอบมือนี้ เป็นมือสุดท้ายในสัปดาห์นี้คุณพ่อคุณแม่เพราะว่ามืออื่นนะคะจะได้เดินทางตามบุญนำโชคไปทำงานที่ลพบุรีนะคะไปคอนเสิร์ตน้ำเพลินหันละนี่ นี่เนาะเป็นครีมรักษาฝ้ากระจุดด่างดำคนเป็นสิวผิวหมองคล้ำไม่สม่ำเสมอนะคะผิวแพ้ง่ายนะคะอยากให้หน้าแข็งแรงนะคะอยากให้หน้าสว่างกระจ่างใสขึ้นตัวนี้ช่วยได้ทาแค่กลางคืนนะคะใครอยากสั่งอยากตุนของก็ดีนะคะหรือว่าอยากจะสั่งไปลองใส่อยากได้ของไวให้ทักมาวันนี้เลยนะคะจะได้ส่งให้ได้มือนี้เนาะถ้าพลาดมือนี้ไปกะน่าจะได้ส่งอีกทีก็คือวันที่5ที่6เลยนะคะคุณพ่อคุณแม่เนาะประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะอยากสั่งให้ฟาวสั่ง 0940292674 นะคะทักไลน์มากก็ดีนะคะหรือว่าจะโทรมากก็ได้นะคะเดี๋ยวเซียนส่องเขาไปตอบนะคะโอเคนะคะพอแล้วประชาสัมพันธ์แล้วขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ เว้าถึงแนวทางของน้องนาวากันต่อเลยทีเดียวเชียวบ้า <laughs> นี่คุณพ่อคุณแม่ตอนนี้นะคะอยู่ที่ตลาดเมืองทองเนาะ บุญนำโชค อยากคักอยากแน่ว่าสั่น เฮ็ดเพาะฉันอยากกินตามมา3 มือแล้วมือนี่ก็เลยจัดจวดจัดแน่นะคะมาแล้วโลเท่าใดเธอ
250
เอ้า ลงแล้วบ่ถึงแล้วบ่ตะกี้คือ400พุ่น
มันเขาเอิ้นว่าไงล่ะ มัน
มันเป็น
เริ่มหลาย
อ๋อช่วงบ่แม่นช่วงใหม่ๆเนาะมันก็เลยจะถือลงนะคะ มากินน้ำกันคุณพ่อคุณแม่พุ่นละเที่ยงเที่ยงพุ่นละอาจจะได้กินไปรุ่นเลขไปบ่บุญนำโชคหรือสิไปกินตอนนี้เลย
ห่วย ซัวสิแล้วกับพุ่นละ บ่ายสองบ่ายสามหมดละ
อ้าวคลิปนี้ฉันทายนี่คือฉันจะมาอัปเดต แนวทางตัวเลขของน้องนาวา
อืม
ฉันได้ยินเธอเว้าสู่ฟังว่าอิหยังกว่าเธอไปหล่อถามน้องนาวาน้องนาวาว่าจังได
หันกล้องมาผีน้ำเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
เออถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากเห็นสันดิ
มีบ่น้อมีไผคิดฮอดบุญนำโชคบ่น้อ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากเห็นดังไอ้ปึ้งปึ้งของบุญนำโชคเอาขึ้นแหล่เนี่ยอยู่นี่เนี่ย
มันอยู่ในรถเด่นมืด
บ่เอา
ค่ะ
วางจากไหน
นี่ล่ะน้องนาวาเมื่อวานนี้ฉันคือ ได้ยินนางวางใดนางบอกเลขเธอว่าสั่นแล้วบัดนี้ อาปุ้มถามว่าถ้างวดนี้ถูกอยากได้อะไรอยากนาวาอยากได้รถแมคโครกับรถอย่างเกาะคน
รถดำ
รถขนดินว่าสั่น
อืม
แสดงว่านางลอยบอกเลขเธอบอก
แมน
จังใด
ต้องเว่าให้ฟังก่อนโดยปกติเนี่ยน้องหน้าว่าเนี่ย
จ้า
<coughs> เล่าเป็นคน มักมาเล่นน้ำผม
ใช่ค่ะ
มักมาเล่นบัดเขาเอิ้นว่าไงถือสตาร์นะ
จ้าจ้า
เออถือสตาร์มักมาเล่นบัดนี้ปกตินี่ทางเซียนส่องสิเป็นคนถามเนาะ
แมนแมนจ้า
บัดนี้มือว่านนี่บุญนำโชคเลย ลอยถาม
จ้า
น้องนั่งกินขนมอยู่เลยลอยถาม น้องนะว่า บอกกับปุ้มแน่เลขงวดนี่สิออกหยัง อยากได้หยังสิซื้อให้ว่าสั่น
ค่ะ
เออได้ได้ได้ว่าสั่น เออ เลขออกหยังว่าสั่นถามว่าเลขสิออกหยังงวดนี่มื้ออื่นเนี่ยว่าสั่น
จ้า
เออ 107ว่าซั่น
อืมบอกสามโตนึงบอกเธอน่ะ
บอก3โตบุญนำโชคนะได้ยิน 107แต่แม่บุญนำโชคนะ
จ้า
เราฟังเป็น407
อืมบาทที่นี่
หูไผสิดีหรือบ่ดีอันนี้บ่รู้แต่ว่าโดยส่วนตัวบุญนำโชคนะ ได้ยินน้องเว้านะ
จ้า
107แต่คุณแม่ของบุญนำโชคอะได้ยินน้องพูด
อ๋อ
407คนที่หูบ่ดีคิดว่าสิเป็นแม่บุญนำโชคล่ะ เพราะว่าเล่าไอ้ขนาดเอื้อนดังๆห้องดังๆแล้วก็ อันนี้
บ่แน่เด้อหาเพิ่นโศกกำลังมาเพิ่นได้ยินเป็นโตนั่นหามันออกโตเพิ่นได้ยินอีหลีเฮ็ดจังได
หูตึงนะ ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้
ค่ะ
บานี้กาพ่อ บอกเลขเสร็จเนาะ
จ้า
พ่อบอกเลขเสร็จบานี้น้องนว่าเลยบอกว่าอยากได้ไอ้รถแมคโคร รถแมคโครกับรถตักดินกับรถไอ้ขนดินนั่นแหละ
จ้า
ก็คือรถของเล่นนะเนาะ
จ้า
รถแมคโครกับรถ10 ล้อ
ห่วย
ของเล่นนะ
อย่าว่าบ่แม่นของเล่นนะเว้ยสิไปเอาเงินไสมาซื้อถ้าเป็นของจริงนะบ่แม่นคันละถึกติ
ห่วย ของเล่นนั่นล่ะ เล็กน้อยเนาะ
อ๋อ
ก็เลยถามว่าไอ้ถูกจริงเหรอเนี่ยจริงว่าซั่น
อืม
ถูกจริงเหรอ
ถูกจริงพร้อม
ถูกจริง ถูกแน่ๆว่าซั่น
โอ
ด้วยความเป็นเด็กน้อยนะ
้ จ้า
แต่อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อคุณพ่อคุณแม่ก็
ถูกต้องค่ะ
จักมันสิแมนบ่แมนดอกก็บ่รู้ล่วงหน้าดอก
จ้า
แต่ว่าก็ เสียทางเซียนส่องติดไว้อยู่ นะครับฝากเซียนส่องติดไว้บ่หลายดอกพอได้รุ่น
อืม จ้าจ้า
กะว่าคันมันแมน ก็พอได้ ซื้อหมูกระทอกกระทะเลี้ยงผู้เฒ่า
จ้า
ถ้ามันบ่แมนก็สิบ่ต้องเสียใจหลาย
อืม
นะครับประมาณนี้
แต่ว่าเว้าถึงเนาะฉันสังเกตเธอนี่ดวงเธอนี่สิค่อนข้างที่จะสมพงษ์กับเด็กน้อยพอสมควร
แมน
อ่า เท่าที่เบิ่งมาหลายๆนี่เนาะถ้าเด็กน้อยมาร้อยบอกหรือ ล่อถามเลขเด็กน้อยนี่สิมักมาโลดดีเธอน่ะดวงเข้ากันกับเด็กน้อยหั้นนะ
แปลกๆอยู่เด็กน้อยก็มักเล่นนำผมนะครับเด็กน้อย
จ้า
นี่ล่ะมักมาเล่นน้ำมักเห็นกับแบบหยอกกันนะ ขนาดมื้อวานนี่ไปขอหมอไฟเนาะ
อืม จ้า
ไปขอหมอไฟไอ้เขาสวนนั่นล่ะ
อยู่การไฟฟ้านะบ่
แมน
เป็นหยังบัน
เด็กน้อยก็มาเล่นน้ำ
เออ
เด็กน้อยลูกเพิ่นน่ะนะเพิ่นเลิกโรงเรียนมา
เอา
แลบลิ้นใส่ปะเนี่ยโอ้ ตีลูกเพิ่นซะบ่วะ
เออเก่งแต่ดอกกับเด็กน้อยกับผู้เฒ่าน่ะ
นั่นล่ะ เอ้าเว้าหลายก็ยายห่างเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ
จ้า
จังเลขของน้องหน้าว่าจังเสีย แล้วเลขของน้องนะคุณล่ะ
นะคุณก็99เหมือนเดิม
บ่โอ
ค่ะเพิ่นยังเว้าโตอื่นบ่เป็นมั้งหรือจังใดบุหรือสิออก9966ของเพิ่นอีหลีก็บ่จัก
้ โอ้ โอ
เพิ่นบ้อกแค่นั้นน่ะนะ
99 กับ66
66นี่อ้ายบอกบัดนี้น้องก็เติม99เข้าไปอีกจังซี่นะ
โอ้ โอ้ เอา
อันละ
อันนั้นก็ในส่วนที่ผ่านมา
จ้า
เนาะก็ย้อนกลับมาส่วนนี่ล่ะ
ล่าสุด
ที่บอกบุญนำโชคเมื่อวานนี่
จ้า
บอกบุญนำโชคบุญนำโชคได้ยินเด้อ107
จ้า แต่ว่า
แต่แม่ของบุญนำโชคได้ยิน407
โอเคค่ะ
อ่ะ เลือกเอา
จ้า
มัก107หรือ407 ก็ลองเบิงคุณพ่อคุณแม่ลองเบิงลองพิจารณากันเบิงนะครับถ้าบ่มักก็บ่ซื้อบ่ตามซ้ำนั่น
จ้า ถูกต้องค่ะแม่แล้ว
เออ
แต่เว้าถึงนี่ โตที่บอกเธอนี่มันก็ไปเข้ากับโตที่บอกฉันตั้งแต่แรกๆเลยที่ฉันเอามาลงนี่แต่เพิ่นบอกฉัน4โต
บัดนี้ให้ถามแน่ให้ถามแน่
ค่ะ
บุญนำโชคบ่ค่อยได้เบิ่งคลิปปานใดที่เซียนส่องเฮ็ดลงเนี่ย
จ้าจ้า
น้องบอกถึงมาจากงวดแล้วนี่
สองแล้วดิสองสามแล้วอย่าว่าบอกถึงมาจากงวดเถอะฉันเพิ่งเอาแนวทางของน้องเนี่ยมาลงสองงวด
ครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้นะ นับบ่ถ้วน
อืม
เพิ่นสิบอกเป็นห้าลังเทียบอกสามโตห้าลังเทียบอกสี่โตแต่ว่าจับวินได้น่ะนะมันเข้า
อ่า อ๋อแต่จำได้อยู่ว่างวดที่ผ่านมานี่งวดก่อนนี่บอกมา4โตแม่นบ่
แมน
มันมาทั้งบนทั้งล่าง
ถูกต้องค่ะ
โอ้
มาทั้ง90แล้วก็60เลยนะคะ
น่าสนใจน่าสนใจ
นั่นล่ะนะลองพิจารณาเบิ้งบัดนี้สิหันกล้องมาทางเซียนส่องก่อนให้บุญนำโชคขับรถก่อนนะคะ
อ้าว โอเค
รถหลายเนาะเดี๋ยวอันตรายนะคะ นี่ ลองพิจารณาเบิ้งเด้อคุณพ่อคุณแม่สรุปแนวทางของน้องนาวาก็คือ ต่องวดที่เซียนส่องนำเสนอนะคะเพิ่นบอกเป็นเลข4โตก็คือ1079นะคะบาทที่นี่มื้อวานสดๆร้อนๆบุญนำโชคถามเพิ่นบอกเป็นเลข3โต107แต่ว่าแม่บุญนำโชคได้ยินเป็น407นะคะคุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิ่งว่ามักโตใดโตใดเป็นตะคือนะคะงวดนี้เป็นตะมาอีกบ่นะหรือจะจอบซ่อมเบิ่งก็ได้เด้อคุณพ่อคุณแม่ สำหรับคลิปนี้กะชัดเจนแล้วนะคะเดี๋ยวจะได้ฟาวเฮ็ดลงให้เนาะเพราะว่ามื้อนี้ จอจันนะคะเดี๋ยวสิฟ้าวเฮ็ดคลิปต่างๆนะคะมีที่ดีที่เด็ดก่อนเที่ยงจะจัดลงให้คุณพ่อคุณแม่ได้พิจารณากันเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีไม่ว่าจะหยิบจับตัวไหนนะคะเลขตัวใดเบิ่งไว้หยิบจับไว้ก็ขอให้ทุกคนโชคเฮงโชคหมานรวยยกช่องรวยรับทรัพย์กันทุกคนนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ